สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวไมค์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของทาง DJI นะครับตัวนี้มีชื่อว่า DJI mic 2 นะครับเป็นตัวใหม่เพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับว่าฟีเจอร์ของไมค์ตัวใหม่เนี่ยนะครับคือมันมาแก้ปัญหาที่ผมเจอกับไมค์หลาย ๆ รุ่นที่ผมเคยใช้ทาง DJI ตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยผมดีใจมาก ๆ คือผมเนี่ยเป็นแฟนแล้วก็เป็นคนที่ใช้งาน DJI มาโดยตลอดนะครับมีคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยเคยถามมาเหมือนกันว่าเราใช้กล้องอะไรในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวิดีโอส่วนใหญ่ของผมเนี่ยที่ทำนะครับคือผมใช้กล้อง DJI Pocket 2 นะครับตอนนี้เนี่ยเขามี DJI Pocket 3 แล้วนะครับเพิ่งออกมาใหม่เลย อันนี้คุณผู้ชมผมบอกตรงๆเลยนะ อันนี้ด้วยความสัตย์จริงซื่อสัตย์กับคุณผู้ชมตลอดเวลาที่ผมใช้กล้องมานะครับในการถ่ายทำไม่ว่าจะออกไป vlogging ถ่ายชีวิตการทำงานหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าอะไรเนี้ยบอกเลยว่ากล้อง DJI เนี่ยเขาใช้ง่ายแล้วก็ไมค์เนี่ยง่ายด้วยนะครับเวลาเราเปิดกล้องมาเนี่ยไมค์มันติดอัตโนมัติเลย แล้วก็เวลาถ่ายคลิปเนี่ยภาพค่อนข้างจะนิ่งมากนะครับทาง DJI เนี่ยเขามีชื่อเสียงทางด้านโดรนนะครับแต่ก่อนเนี่ยคนก็รู้จักเขาในเรื่องโดรนตอนนี้เขาเริ่มมาทำตลาดของไมค์นะครับเป็นไมค์ wireless ตอนนี้เนี่ยมาถึงรุ่นที่ 2 แล้วนะครับแล้วรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไมค์ของเขาเนี่ยยังไม่มีค่ายไหนนะครับมีฟีเจอร์แบบนี้ คุณผู้ชมที่กำลังเริ่มต้นทำ YouTube อยากทำ live stream อยากขายของอยากทำอะไร มีโทรศัพท์ หรือว่ามีกล้องเล็ก Action Cam หรือมีกล้องใหญ่อย่างผมเนี่ยนะครับไมค์ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ คือใช้ได้ตั้งแต่ beginner ไปถึงแบบระดับ professional เลย ตลอดทั้งคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับผมจะใช้ DJI mic 2 ตัวนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยสำหรับพิธีกร 2 คนนะครับได้ไมค์2ตัว คุณผู้ชมอันนี้คือเคสที่เอาไว้ใส่ตัวไมค์เรานะครับแล้วก็ตัว receiver เคสนี่น่าจะทำมาจากผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาใช้วัสดุอะไรแต่ดูแล้วพรีเมียมมากๆนะครับเวลาเราจะเปิดเนี่ยเราก็กดปุ่มตรงนี้นิดนึง มันก็จะเปิดออกมาได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากเนี่ยทุกอย่างตัวอะแดปเตอร์นะครับที่เราจะใช้กับโทรศัพท์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Lightning หรือว่าเป็น USB-C เนี่ยเขาเก็บไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องมาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเขา set up ไว้ให้เราหมดเรียบร้อยแล้ว คือหยิบออกมาเนี่ยใช้งานได้ทันทีเลย คุณผู้ชมเห็นไฟสีเขียวไหมฮะตอนนี้ไมค์เนี่ยติดทั้งคู่แล้วเรียบร้อย ผมไม่ได้ set up อะไรเลยนะครับเคสอันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ชาร์จได้นะครับเวลาเราเดินทางนะครับคุณผู้ชมเราก็เก็บไมค์แล้วก็ receiver ไว้ในนี้ มันก็จะชาร์จให้เราเต็มร้อยทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับแล้วก็ตัวเคสของเขาเนี่ยครับเขาจะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะดูดลงไป นะแล้วมันไม่หล่นด้วยนะฮะ แม่เหล็กเอาไว้ติดเสื้อนี่นะครับเอาไมค์ไว้ข้างใน แล้วเราก็เอาแม่เหล็กติดไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ซ่อนไมค์เอาไว้แต่ตอนนี้เนี่ยผมใช้ติดอยู่ข้างนอกนะครับเขาก็จะมีตัวคลิปให้สำหรับคนที่แบบอยากหนีบเอาไว้นะครับโดยไม่ต้องใช้แม่เหล็กเราก็สามารถติดได้แบบนี้แล้วก็ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่มีไมค์รุ่นไหนนะครับที่เขามีฟีเจอร์ตัวนี้คุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์ Android หรือว่า iPhone เนี่ยทั่วๆไปคนที่ชอบไลฟ์สดนะครับปกติเราจะต้องมีตัว receiver มาเสียบกับโทรศัพท์แต่ว่าตัวนี้เขามีฟังก์ชันใหม่ต่อเข้ากับโทรศัพท์โดยระบบบลูทูธสามารถเปิดโทรศัพท์ต่อบลูทูธแล้วก็คุยได้เลยตัว receiver control ได้ง่ายกว่าเดิมเวลาการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเพราะเขาจะมี thumb wheel นะครับใช้หมุนเอาจอ LCD ขนาด 1.1 นิ้วนะครับเป็นแบบสัมผัสเราได้ฟังเสียงในห้องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเวลาเราอยู่ข้างนอกนะครับว่าเสียงจะออกมาไงให้คุณผู้ชมเป็นคนตัดสินเองแล้วกันตอนนี้นะครับผมมาทดสอบเสียงนะครับของ DJI mic 2เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเวลาเราถ่ายคลิปข้างนอกบ้านว่าเสียงเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราต่อไมค์เข้ากับกล้องตัวใหญ่เรานะครับเป็นกล้องของ Sony ที่ผมใช้อยู่นะครับขนาดและก็ไซส์ของ receiver เนี่ยไม่ได้ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตัวมอนิเตอร์ตัวจอ LCD เนี่ยดูชัดดูง่ายนะครับเวลาออกมาข้างนอกเดี๋ยวผมจะทดลองด้วยกล้อง Action Cam ให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะใช้กล้องตัวเล็กๆหรือว่าโทรศัพท์คุณผู้ชมครับตอนนี้เสียงออกมาจากตัวกล้องเลยนะครับโดยไม่ได้ใช้ไมค์ wireless นะครับให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบดูแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาเราออกห่างๆนะครับ ผมยื่นกล้องไปไกลๆเสียงมันก็จะห่างออกไปนะครับเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันก็คงไม่ชัดนะครับแต่ว่าพูดให้ได้ยินเนี่ยเราก็ต้องเข้ามาใกล้ๆประมาณนี้คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมต่อไมค์ DJI mic 2เนี่ยเข้ากับกล้อง Action Cam อันนี้เป็นกล้องของ DJI Action 3 นะครับคือรุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับคือยังต่อระบบบลูทูธของไมค์ตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเราก็เลยต้องใช้ตัว receiver ตัวนี้ต่อเข้ากันแต่ว่า setup ทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าเป็น setup ที่ค่อนข้างเล็กทีเดียวนะครับแล้วก็เบามากผมว่า setup นี้เป็น setup ที่ สะดวกสบายคือง่ายกว่าเมื่อกี้ที่ใช้กล้องใหญ่นะครับถ้าใครมี DJI Action 4 นะครับหรือว่าตัวใหม่ล่าสุดเลยของ DJI Pocket 3 เราไม่ต้องใช้ตัว receiver ตัวนี้เลยนะครับเราสามารถต่อไมค์ตัวนี้ต่อตรงเข้ากับกล้องได้เลยโดยใช้ระบบบลูทูธซึ่งตรงนี้นะครับยังไม่มีเจ้าไหนในตลาดนะครับที่ทำได้นะครับยิ่งจะทำให้เราเวลาออกไปไหนถ่ายทำอะไรเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับไม่ต้องพกเจ้าตัว receiver ตัวนี้เซลฟี่ยื่นไปเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ระยะไหนเนี่ยผมว่าเสียงคงออกมา ชัดเจนดี คือถ้าเราไม่ได้ใช้ไมค์ wireless เนี่ยเราก็ต้องเอากล้องเข้ามาใกล้ๆตัวเรา เราใช้ไมค์ wireless เนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ระยะไหนเนี่ยนะครับเราก็พูดเสียงดังฟังชัดเจนนะครับ คุณผู้ชมครับมาถึงฟีเจอร์นี้นะครับเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมากๆ แล้วก็ผมไม่คิดเลยนะว่าทาง DJI เนี่ยเขาจะทำออกมาได้ขนาดนี้ เท่าที่ผมได้ลองไมค์มาหลายๆตัวแล้วเนี่ยเพิ่งเห็นนะครับว่าตัวนี้ถึงแม้จะเป็นรุ่นเก่าๆของ DJI นะครับระบบตัดเสียงบอกตรงๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบใช้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เสียงเราเป็นเล็กๆลงหรือเหมือนเป็นดิจิตอลนะครับเวอร์ชันนี้เขาทำออกมาได้ดีมากๆ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้คุณผู้ชมดู เพราะว่าคลิปวิดีโอส่วนใหญ่ผมเนี่ยนะฮะถ่ายอยู่ในรถ food truck นะครับแล้วปัญหาที่ผมเกิดอยู่ประจำเนี่ยคือในรถ food truck เนี่ยมันจะมีเสียงพัดลมดูดอากาศ ผมต้องการถ่ายให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงชัดๆ เวลารับออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงตู้เย็นเสียงพัดลมเป็น background อยู่ข้างหลัง แต่ว่าระบบเขาทำได้ดีมาก เขาใช้ระบบ AI เข้ามาช่วยด้วยนะครับเพราะงั้นจะทำให้เสียงชัดขึ้นนะครับคือมันไม่ได้ตัดเสียงเราพูดไปด้วยนะครับฉลาดมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าคอมแล้วผมอธิบายให้ฟังนะครับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ต้องการเอาไมค์เนี่ยออกไปอัดเสียงอยู่ข้างนอกบริเวณข้างนอกนะครับที่มันมีรถพลุกพล่านหรือว่าเสียงรบกวนเนี่ยตรงนี้ผมว่าช่วยได้เยอะจริงๆ ตอนนี้ผมเข้ามาที่โปรแกรมตัดต่อของผมนะครับผมจะมีไฟล์ให้คุณผู้ชมฟัง2ไฟล์นะครับคือไฟล์หนึ่งเนี่ยเป็นปกติ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งเนี่ยเราใช้เป็นระบบ Intelligent Noise Cancellation ของ DJI mic 2 อันนี้นะฮะคือภรรยาผมรับออเดอร์แล้วคุณผู้ชมถ้าฟังเสียง background ข้างหลังเนี่ยมันจะมีเสียงแบบเหมือนพัดลมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Great. Thank you. Hi.
I'll take the Penang curry with extra chicken
Okay.
and the Thai iced tea.
Actually, we already I forgot the Thai.
Oh, you're out?
Yeah.
Oh, no, no worries.
<laughs>
That's totally fine.
Yeah, okay. Hi.
คือเสียงก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการให้เสียงมันชัดมากกว่านี้เอานี้เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ตัวนี้อันนี้คือเราใช้แบบ ระบบตัดเสียงแล้วนะครับ
Penang curry, thank you. Hi. Pad Thai, chicken pad Thai. Hi.
I'll do the pad thai also.
Okay, chicken also there.
จุดที่ผมจะมาชี้ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยที่ผมไฮไลท์ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยทั้ง3อันเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตว่า คลื่นของเสียงเนี่ยบวกกับพัดลมเนี่ยตรงช่วงนี้ไม่มีคนพูดแต่ว่ามันจะหนามากแต่ว่าตอนที่เราใช้ระบบตัดเสียงของ ทาง DJI mic 2เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะว่าตรงนี้มันจะต่ำมากคือมันจะตัดเสียงรบกวนไปได้ซึ่งเราเห็นได้ชัดเลยปกติเนี่ยผมไม่เห็นขนาดนี้เวลาเราเข้ามาในโปรแกรมตัดต่อแล้วตรงที่ผมไฮไลท์ให้ตรงนี้นะครับตรงเมาส์เนี่ยคือเสียงเฉพาะคนพูดแต่ตอนที่ไม่มีคนพูดเนี่ยมันจะบางมากๆก็คือไม่ได้ยินเสียงเลยเดี๋ยวผมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งอะ นี่ไม่มีคนพูดแต่พัดลม
Thank you. Got number 15 there. <laughs> Thank you. Got it.
ครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็นระบบตัดเสียงแล้ว
Hi.
I'll do the pad thai also.
Okay, chicken also there.
แล้วตอนไม่มีคนพูดเห็นไหมฮะคุณผู้ชมเปรียบเทียบ เสียงจะเงียบมากๆ ตอนนี้นะครับภรรยาผมเนี่ยอยู่ที่ข้างหน้าเตาได้รับเสียงจากพัดลมดูดอากาศชัดเจนมากเลยนะครับ กับไฟอันนี้นะครับ ไฟอันนี้ก็คือยืนอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แต่ให้คุณผู้ชมเปรียบเทียบดู เราจะได้ยินแต่เสียงผัดกระทะ แต่พัดลมเนี่ยจะหายไป แล้วก็ในไมค์ของ DJI นะครับทุกตัวนะครับทั้ง 2 ตัวเลยเขาจะมี internal storage ขนาด8 GB นะครับตัวนี้นะครับมันสามารถทำให้เราเนี่ยบันทึกเสียงได้โดยที่ไม่ต้องต่อกับกล้องหรือว่า receiver นะครับสามารถบันทึกได้เลย คุณผู้ชมสามารถกดบันทึกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับไปต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็จะได้ไฟล์เสียงออกมาทันที บางคนที่ไม่อยากออกหน้ากล้องอยากทำเป็น voice over อันนี้ก็ดีเหมือนกันพูดอะไรเข้าไปในคลิปวิดีโอเราก็ทำได้เลยโดยการกดปุ่มตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่ ปุ่ม Record เราก็อัดเสียงได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาทดสอบระยะการรับเสียงนะครับแต่ว่าหลายๆช่องในช่อง YouTube เนี่ยผมเห็นเขาทดสอบกันมาเยอะแล้วบางคนเนี่ยก็เดินไปประมาณ 200-300 เมตรนะครับแต่ว่าผมจะเดินไปตามที่ระยะที่เราเดินไปจริงๆแล้วกันนะครับห่างจากกล้องไปไม่ไกลเท่าไหร่ให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงดูว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงเขาเขียนเอาไว้นะครับก็คือได้ประมาณ250 เมตรแต่ความเป็นจริงเนี่ยเวลาเราใช้งานจริงเนี่ยคือผมว่าไม่มีใครเนี่ยเดินออกห่างจากกล้องมากขนาดนี้นะครับผมว่าระยะประมาณแค่นี้เนี่ย เห็นกล้องของเราเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ผมอยากจะทดลองเดี๋ยวผมจะเอากล้องเนี่ยเข้าไปไว้ในรถแล้วเราอยู่ข้างนอกนะครับผ่านกระจกผมชอบถ่ายคลิปอยู่ในรถแล้วก็บางทีกล้องเนี่ยตั้งอยู่ข้างนอกผมจะตั้งกล้องเอาไว้ข้างในรถนะครับแล้วเดี๋ยวปิดประตูเสียงจะออกมายังไงแล้วมันจะมีสัญญาณรบกวนหรือว่าสัญญาณที่เขารับได้เนี่ยดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมปิดประตูรถเรียบร้อยแล้วนะครับฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ข้างนอกนะฮะนี่ เป็นไงครับคุณผู้ชมเสียงชัดเจนดีหรือเปล่านะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมผมเอกในช่องดีจังทีวีนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันว่าเสียง จะออกมาเป็นไง เพราะว่าเราเคยใช้ไมค์บางรุ่นนะครับคุณผู้ชม คือผมถือกล้องอยู่ด้านนอกรถนะครับ แล้วก็ถ่ายเข้าไปในรถ แล้วผมพอดีพูดอยู่ในรถ แล้วเสียงที่มันได้ออกมาเนี่ยคือมันจะขาดขาดนะครับ มันจะขาดขาดให้หายสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทดลองเลยว่า ในยุคนี้สมัยนี้แล้วเนี่ยเทคโนโลยีเขาจะพัฒนาไปขนาดไหนนะครับ กลับไปในห้องส่งก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า ตอนนี้เด็กๆ เริ่มจะออกมาเที่ยวกันแล้วนะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูตอนนี้นะฮะว่าเสียงน่าจะชัดเจนดีอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คุณผู้ชมครับ แล้วก็ฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เสริมเข้ามาในตัวใหม่ล่าสุดของทาง DJI เนี่ยนะครับ คือระบบ 32 bit float เป็นระบบที่เขาจะเพิ่ม Dynamic Range ของเสียงของเรานะครับ คือเขาจะครอบคลุมทั้งเสียงดังเสียงเบา เวลาคนที่เอาไปใช้งานในระดับ Professional จริงๆเนี่ยในโปรแกรมตัดต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเนี่ยมันเกิดมีการผิดพลาด เช่น มีคนเดินเข้ามาในซีนเราตะโกนหรือว่าเสียงรถยนต์วิ่งผ่านเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสียงพวกนี้บางทีเวลามันถึงจุดของมันเนี่ยเขาจะเรียกว่ามัน peak ระบบ 32 bit float เนี่ยเขาสามารถดึงเสียงกลับมาไม่ให้เสียงมัน peak ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู ตอนนี้ผมอัดเป็นระบบ 32 bit float ด้วยนะครับ <laughs> Hello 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 โอเคครับ คุณผู้ชม อันนี้นะครับคือไฟล์ที่เมื่อกี้ ผมอัดเสียงเข้าไปในไมค์ที่เขามีตัว internal storage นะครับ ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยคือเสียงตะโกน เสียงหัวเราะอะไรดัง ๆ ที่เข้ามาเนี่ย ปกติเนี่ยไฟล์เสียงมันจะเกินเส้นนี้ไป นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเวลาเกินเส้นนี้คือเวลาเอากลับมาเนี่ยมันยากมาก ยังไงก็ตามเนี่ยเขาเรียกว่ามัน peak แล้วก็เสียงมันจะแตกมาก เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมฟังดูนะฮะนะครับ เดี๋ยวผมจะตะโกนแล้วกันนะครับ คุณผู้ชม <laughs> Hello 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 นี่นะครับ เราสามารถเอามาทำในโปรแกรมตัดต่อโดยการดึงลงมา เมื่อกี้เนี่ยมันเกินทะลุเพดานเขาเรียกว่าทะลุเพดานไปเลย ฟีเจอร์ของเขาที่เป็น 32 bit float เนี่ยนะครับ เราสามารถดึงเสียงกลับมาได้ ไม่ว่ามันจะมาขนาดไหนเสียง เครื่องบินไอพ่นเจ็ตหรือว่าอะไรที่มันแบบมาแปลกๆนะครับ เราสามารถดึงกลับลงมาให้ต่ำกว่าเพดานเสียงได้ แล้วเสียงก็ไม่แตกด้วยนะครับ ลองฟังนะฮะ Hello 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 อันนี้คือข้อดีของการที่เรามีระบบ 32 bit float นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีการตั้งค่าเขาเรียกว่าเป็น preset gain นะครับคือตั้งค่ามาตรฐานเอาไว้ให้เราสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับยังไม่รู้สมมุติซื้อกล้อง Sony มาซื้อกล้อง Panasonic Canon มาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะตั้งค่าเสียงยังไงให้มันเหมาะสมนะครับบางทีเราดังไปเบาไปเราไม่รู้ตัว receiver นะครับเขาจะมี option ตรงนี้ให้เรานะครับคือเลือกให้เราเลยกล้องเนี่ยเขาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีรุ่นไหนมาให้บ้างตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะครอบคลุมหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับคือเรียกว่านอกจากมันใช้งานง่ายแล้วนะครับมันยังเซตค่าให้เราด้วยนะครับเพื่อให้ค่าเราเหมาะสมกับการใช้งานของกล้องเรานะฮะตัวเซตนี้นะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยมีกระเป๋ามีไมค์2ตัวนะครับราคาที่เมืองไทยตอนนี้นะครับ 12,500 บาท หรือว่า 349 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับคุณผู้ชมท่านไหนต้องการแค่ไมค์ตัวเดียวก็ซื้อได้ในราคาที่ 7,500 บาทนะครับหรือว่าประมาณ 219 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับในท้องตลาดตอนนี้ผมว่า DJI เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับที่น่าสนใจถ้าใครกำลังที่จะมองหาไมค์ตัวหนึ่งที่จะใช้งานได้ในอนาคตต่อๆไปนะครับแล้วก็ใช้ได้กับกล้องเรียกว่าทุกชนิดเลยนะครับแล้วก็สะดวกสบายพกพาง่ายแล้วก็มีระบบบลูทูธอย่างที่บอกนะครับไม่ต้องมี receiver แบบมาติดกล้องให้ยุ่งยากนะครับก็อย่าลืมนะครับ DJI เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็ผมคิดว่าผมคงใช้ DJI เนี่ยในช่องของเราอีกหลายๆคลิปต่อไปแน่นอนเลยนะครับยังไงนะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง DJI ด้วยนะครับที่ส่งไมค์ตัวนี้มาให้เราได้ทดลองใช้ในช่องของเรานะครับเพื่อพัฒนาการทำคลิปวิดีโอของเราต่อๆไปนะครับพบกันใหม่คราวหน้าในช่องดีจังทีวีวันนี้ผมเอกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ